สวัสดีค่ะ
ใบข้าวค่ะ
อ่างเปาค่ะ ลูกหมีค่ะ
ซิเดียค่ะ วันนี้พวกเราสี่สาวได้มารวมตัวกันครั้งแรกค่ะ
ไหนๆก็มารวมตัวกันแล้วนะคะ เราก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆตามชื่อช่องเลยค่ะ
ไลฟ์สาระ
เราจะมาอัปเดตเรื่องการใส่แมสแบบชิคๆเก๋ๆให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะคะ
ซึ่งมี 5 เทรนด์ให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ
ไปกันเลย
แบบที่หนึ่งนะคะ ใส่แมสให้ match กับชุดค่ะ เช่น ถ้าเราใส่ชุดสีน้ำเงิน แล้วก็ใส่แมสสีน้ำเงินให้มัน match กันมาค่ะ สวยๆ
แบบที่สองนั้นก็คือ สายคล้องแมส ตัวอย่างเช่นอย่างที่เห็นกันตอนนี้นะคะ ก็จะมีอย่างแบบลูกปัดลายการ์ตูนคริสตัล เป็นต้นค่ะ
แบบที่3นะคะก็จะเป็นแมสที่เหมือนกับโบกับหมวกนะคะออกจากบ้านทั้งทีเราก็ต้องปังปุริเย่นิดนึงค่ะ
มาถึงเทรนด์ที่ 4 กันแล้วค่ะทุกคน เทรนด์นี้เอาใจสาวๆ หนุ่มๆ ทุกคนสาย DIY ใครที่ใส่แมสสีขาวออกจากบ้านนี่เฉยเฉยๆค่ะ ต้องมีตกแต่งด้วยลูกไม้ ลูกปัด และก็เพชรต่างๆ เพื่อความสวยงามค่ะ
มาถึงแบบที่ 5 กันแล้วนะคะ เป็นลายแนวกราฟิกที่หนุ่มๆหลายๆ คนก็จะชื่นชอบกันอย่างเช่น เป็นลายอนิเมะนะคะ แล้วก็เป็นยี่ห้อแบบนี้ค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการอัปเดตแนวใส่แมส5แนวแบบชิคๆในช่วง COVID ค่ะ
หนูขอเตือนเลยนะคะว่าเวลาเพื่อนๆจะออกไปไหน อย่าลืมสวมแมสแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
ครั้งหน้าพวกเราสี่สาวจะมาอัปเดตเทรนด์แฟชั่นอะไร ต้องคอยติดตามดูนะคะ
อย่าลืมกด
ไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย